ไม่จำเป็นต้อง only friend เก๊กรอแล้วเนี่ย สภาพนะคะ สภาพ อันยองเซล โอ้โห มันต้องแสงตรงไหนถึงจะสวยอะ มันต้องแสงตรงไหนถึงจะสวยอะทุกคน ใช่แล้วเหงาจ้า เออ ทุกคนคือว่า หนูอะทำแว่นหายอะแล้วแบบ ต้องใส่คอนแทคเลนส์ แบบไม่งั้นมองไม่เห็นอะ เหม็นหัวตัวเอง น่ารักไหมไม่รู้ว่ารักรักเธอนะรู้ไหม แบบมาทักทายเจอกันวันเสาร์ฮาบเจอกันฮาบ เจอกันฮาบอุ้ย <laughs> ทุกคนกิฟหนูตกเข้าไปในซอกอะ ไม่นะ พระเจ้าจอร์จ ค่อยหยิบแล้วกัน วันนี้จะมา รีแคปกีฬาสี ไม่เจอนานเลยคิดถึงเหมือนกันกีฬาสีไม่เจอหรอ ไม่นานเลยกีฬาสีเพิ่ง วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเอง โอ้ เออว่ะทุกคนคือหนูใส่ชุดหนูลงรูปชุดนักศึกษาใช่ปะแล้วด้วยสภาพหนูตอนนี้ คือมันเหมือนคนละคนเกินไปอะ หนูขอทำตัวดีๆก่อนแป๊บนึง ทำตัวแบบเป็นคนนิดนึงก่อน <laughs> ขอแบบบีบผมนิดนึง ทำตัวเป็นคนก่อน เดี๋ยวเขาว่าแบบ ไม่ตรงปกละ โอ้แล้วแสงมันแบบ ทำตัวตรงปกแบบนึงเช็ดกล้องก่อน เนี่ยค่ะคือสภาพคนที่ นอนมาแล้ว13 ชั่วโมงแล้วเล่น วันนี้ตื่นเช้ามาก สดชื่น เติมลิปนิดนึงก่อน ปลดฟิลเตอร์เถอะครับ เพราะว่าเธอน่ะสวยอยู่แล้ว เขายังไม่หายเลยทุกคนอยากดูแผลไหมอุ้ยมันเห็นแล้วอะแต่ว่าอยากดูไหม เนี่ยอุ้ย กลัวหรือเปล่า <laughs> คือหนูอะไม่คิดว่ามันจะช้ำเยอะขนาดนี้คือตอนแรกแบบว่าคือมันถลอกใช่ไหมก็เลยแบบรีบเอาพลาสเตอร์มาปิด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  พอเปิดมามันก็แบบ แผลใหญ่แบบนี้เลยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก แบบเหมือนมันล้มตอนไหนก็ไม่รู้แบบน่าจะแบบตอนที่แบบขโมยปลาย่าง ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยก็ช้ำแบบ ช้ำนี่ก็คือ บาดแผลนะคะบาดแผลของนักรบ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ นะคะ คือบาดเจ็บเยอะมากแต่ก็คือมันไม่รู้ตัวแบบนี่ก็แบบบาดเจ็บเลย รู้อีกทีคือมีแผลแล้วอะไรเงี้ย ที่ลี เล่าโมเมนต์เฟรมแชมพูเอาจริงชินแล้ว คือหนูทำงานหน้ายักษ์กับน้องแชมเยอะใช่ไหมแล้วก็จะแบบเห็นเขาอยู่ด้วยกันบ่อยมากแบบหากันที่ห้องหรือว่าแบบ ถ่าย TikTok กันก็คือบ่อยมากคือพวกเราก็เลยชินแล้วแบบ ชินแล้วค่ะแบบว่าลูกสาวจะแบบ มีแฟนมีฟงมีแฟนก็มีไปค่ะ เราไม่ห้าม โอ้ยคือแบบ หนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะจริงจังกับเกม กีฬาสีขนาดนี้แต่คือมันสนุกมากหนูก็แบบอยากเล่นอีกอะไรเงี้ย คือหนูก็แบบอยากตอนแรกคือมาดีมาก <laughs> คือแบบคิดว่าอยากได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไหวคือขอที่สามพอ ใช่คือเราไม่สามารถผ่านด่านนั้นไปได้จริงๆนั่นน่ะสิ สะอึก เฮ้ไส้แตกเลย เอ้ยเอาจริงๆตอนที่หนูไปแย่งมามันไส้แตกอยู่แล้วแบบคือมันแบบ ไส้มันแตกอยู่แล้วอะคือหนูเอามามันก็กระจุยกระจายไปหมดแล้วอะไรเงี้ย คือแบบ <laughs> คือเราแย่งกันขนาดนั้นเลยเหรอคือจริงจังมากนะ ใช่หนูเล่นจริงจังมากเพราะว่าหนูแบบ อยากได้เงินทุกคนอยากได้เงินแค่นั้นเลย ใช่ไหมคือหนูก็แบบไม่ได้คุยกับทุกคนนานไงคืออยากไลฟ์นานแล้วแต่คือ ไม่มีเวลาไลฟ์อะ อยากไลฟ์นั่นแหละ คือเอาจริงๆนะทุกคนจะเล่าให้ฟัง <laughs> คือหนูแบบแท็กทีมกับทีมสีขาวใช่ไหม ใช่แต่เขาเหมือนเขาจะหักหลังหนูหนูก็เลยแบบ หนูก็เลยเอาตอนสุดท้ายหนูก็เลยเอาเฮไปวางไว้ทีมสีขาวอะไรเงี้ย ใช่คือเราดีลกันว่าคือตอนแรกจะไม่แบบ เอาไว้ฐานกันดีลกันว่าไปฝั่งตรงข้ามก็เดินเดินไปแล้วสุดท้ายหนูเห็นแบบ โมเน่แบบว่ากำลังมาฐานหนูหนูก็เลยไม่ยอมหนูก็เลยไปเอาตัวเฮมา เพื่อวางไว้ฐานนั้น <laughs> ใช่แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่หนูเหนื่อยที่สุดเลยแบบหนูลงวิ่งลงเกมเอ้ยลงแชร์บอลช่วงแรกใช่ไหม ลงวิ่งแล้วก็ลงแล้วก็มีแบบที่เป็นแบบพาด่านพาด่านเงี้ยแล้วก็เกมขโมย ปลาซึ่งเกมขโมยปลาเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยที่สุดเหนื่อยมากๆไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดเนี้ยคือหนูหมดแรงกับสิ่งนั้น ใช่ไหมคือแต่หนูชอบนะคือหนูรู้สึกว่าสีดำอะมีแต่คนแบบ คนที่แบบว่าเข้ากันได้ดีมีแต่คนแบบว่าตลกอะแบบหนูชอบทีมสีดำแบบ มีแต่คนแบบว่าเขาเรียกอะไร คือ เข้ากันได้อะเออดูสบายใจที่จะอยู่สีนี้หนูชอบนะ ใช่ก็อยากแบบอยู่สีดำอีกอยากอยู่กับเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ย โอ้โหแล้วก็แบบคือหนูจะพูดได้ไหมพี่จี้คือแบบว่าหนูอะ รู้สึกว่าน้องนีนหล่อมาก คือเขาเป็นน้องหนูหรือเปล่าเขาหล่อมากอะคือ แบบ โดนตกจบ แอบชอบ คือแบบว่าคือหนูเล่นแชร์บอลเสร็จใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่า เขาก็เดินมาแล้วเก่งมากเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ คือเขานิสัยหล่ออะแค่นั้นแหละ เออแบบเขาเป็นคนนิ่งๆหล่อๆอะทุกคน มีคู่แข่งเยอะนะคะคนชอบน้องนินเยอะนะคะ แบบ เหมือนใครเคยหวีดพี่ฟอเคยหวีดว่าเขาหล่ออะไรเงี้ยหนูก็แบบมาเจอกับตัวแล้วก็โอเค เอาเป็นรุ่นเดียวกันเหรอ <sighs> ฟินจบ มีนีเฉยก็ได้ค่ะ คือแบบมันมีรูปคู่หนูกับเขาใช่ไหมแล้วแบบว่าก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแบบ อุ้ยเขาหล่ออะในเกมในกีฬาสีเขาหล่ออะจบ แค่นั้นเลย เฮ้ย แค่นั้นแหละทุกคนก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็เล่าเฉยๆแค่นั้นแหละ จริงเหรอ ขอตอบแชทแป๊บ สำหรับพี่นี่เกมหัวขี้เกียจก่อน มันเก๊กไม่ได้จริงๆอะคือแบบว่ามันดูจริงจังเกมเมอร์เกินไป <laughs> คือหนูแบบว่า เรื่องอะไรแบบดูจริงจังกับเกมเกินไปคือแบบไม่มีเวลาเก๊ก ใช่ครับนี่เป็นคนสวยและน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าน่ารักขนาดนี้ ก็อย่าลืมมาลดโชว์นะคะ <laughs> เราไม่เก็บอาการเลยอะ ฮึ่มเราจะเก็บทำไมล่ะ เราจะเก็บทำไม ทานข้าวเย็นยังไปทานซูชิโร่กับน้องพานพี่นีน่าเหมย ใช่คือไปกินกันแล้วแบบคือมันมีสายพานหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันมีแค่ข้าวอะแบบมันไม่มีหน้าซูชิอะก็เลยแบบ ถ่ายเก็บไว้แล้วงงกันว่าแบบ นี่เขาลืมใส่ หน้าซูชิมาหรือว่ามีคนกินไปอะไรเงี้ย งงมากแม่ นี่เดินมากับอาลีเหรอใช่เลยมันเป็นเรื่องแบบว่า ผู้หญิงผู้หญิง คือจริงๆอะหนูอะได้คุยกับอาลีเพราะว่าใครหวานเพราะใครมาสนิทกับอาลีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบได้คุยกันใช่ต้องยกความดีความชอบให้ไขหวาน อาจจะแบบ เขาอยากกินข้าวไงแบบข้าวไม่พออะไรเงี้ยเออ หมดกี่พันเหรอไม่ถึงพัน คิดว่าจะกินน้อยมากแต่หนูกินเร็วอะคือแบบกินทีคือ6 จานอะแบบ กินเร็วกว่าเพื่อนอะคือเพื่อนเขาค่อยๆกินใช่ไหมหนูกิน ทีเดียว แบบ กินเร็วอะกินเสร็จไปนั่งรอเพื่อนแล้วอะ โอ้ยใช่ไหม พรุ่งนี้ไปสคูลทัวร์ค่ะทุกคนหนูแบบไม่รู้ว่าน้องจะรู้จักพวกเราไหม <laughs> แต่แบบว่าเหมือน คือแบบพี่ทีมงานก็บอกว่าโรงเรียนเขาแบบคาดหวังนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องเต้นเพิ่มสักหน่อยอะไรเงี้ยคือตอนแรกมี5เพลงก็เต้น6เพลงอะไรเงี้ย ใช่คือกลัวโรงเรียนคาดหวัง อาลีน่ารักไหมงับ อย่ามา น่ารักมากงับ <laughs> ไม่ต้องเลยคนนี้ งอนงอนงอน ร้านซูชิสายพานชอบเมนูอะไรจริงๆหนูชอบ มันมีอันนึงคือมันเป็นแบบ โรลทูน่าเป็นโรลที่มันสี่ชิ้นนะทุกคนมันเรียกโรลอะไรมันเป็นแบบมันคือไส้ของทูน่าใช่ไหม มากิโรอะเออนั่นแหละหนูสั่งทุกรอบเลยเพราะว่ามันคุ้มแล้วมันอิ่ม ใช่ไหมล่ะแต่หนู ไม่อยากเด็กไงแบบต้องใส่ที่คาดผมน่ารักบ้องแบวขึ้นไม่ดี <laughs> ก็เลยพยายามเจรจากับพันอยู่ว่าพันสนใจแลกเครื่องหัวกันไหมแบบเผื่อพันเบื่ออะไรเงี้ย แต่ไม่น่ารอดไม่น่าสำเร็จ <laughs> กำลังแบบเกลี้ยกล่อมน้องให้แบบแลกเครื่องหัวกันหน่อย ใช่ไหมล่ะ สิบ เกม ชูโทโร่ชอบไหม จริงๆหนูไปกินที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะแล้วมันมีมันชูโทโร่คือมันที่มันมีมันใช่ไหมหนูรู้สึกว่ามันไม่ถูกชะตากับหนูแต่ว่าตอนแรกอะหนูไม่รู้จักว่าแบบ texture เป็นยังไงอะไรเงี้ยคือแบบรู้ว่าแบบมันคือชูโทโร่ มันแพงสุด <laughs> คือมันแพงสุดหนูก็เลยสั่งแบบมันเป็นแบบเซตแบบข้าวชูโทโร่อูนิอะไรเงี้ยคือมันแพงสุดหนูก็เลยสั่ง แล้วทีเนี้ยก็เลยกินแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบอะไรมันๆแบบเนื้อมันนั้น ย้อนวัยดีออกเฮ้ย ห้ามกลับคำเลยนะ ห้ามกลับห้ามผวนเลยนะย้อนวัยดีออกเนี่ย ใช่ทุกคนคือพวกหนูอะคาดหวังว่าจะได้ไปทะเลกัน <laughs> ก็คือเพราะว่าแบบเราได้ไปค้างคืนใช่ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็แบบ มีแบบสกูทัวร์แล้วแบบเราก็เตรียมชุดไปเที่ยวทะเลทุกคน อวดแต่ว่ามันก็แบบว่ามันไม่ได้ทะเลขนาดนั้นคือหนูกลัวแบบว่าคือมันก็ชิลๆแต่ว่าหนูแค่กลัวแบบว่า เออไม่ได้ไปกูคาดหวังเกินไปก็เลยแบบชิลๆเนี่ยค่ะแบบคือซื้อไว้แบบกางเกงขาสั้น ซื้อไว้แบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย เออนั่นแหละคือก็ลุ้นนะคะหนูอยากไปกินอาหารทะเลมากๆคือครั้งนี้คือแบบเตรียมไปเที่ยวอ่ะคือปกติอะรู้ไหมว่าแต่ก่อนซีเจมจะชอบแย่งกันไปแบบภาคใต้มันก็ไม่ใช่ภาคใต้แบบแย่งกันไปแบบที่ที่มีทะเลอะทุกคนเพราะว่าคาดหวังว่าจะได้ไปเที่ยวทะเล คือแบบถ้ามีโรดโชว์ที่แบบเกี่ยวกับทะเลคือพวกเราจะแย่งกัน <laughs> แบบอยากไปอยากไปอยากไปแล้วครั้งนี้หนูก็ได้ไปแล้วค่ะ นั่นแหละคือหนูได้ไปแล้วคือมันตาของหนูแล้วมันเทิร์นของหนู นั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็แบบว่าคือหนูมาอยู่ยาวใช่ไหม อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วแหละก็อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มาวันศุกร์อ่ะ ก็เลยแบบว่าต้องแบบตามงานไปด้วยส่งงานไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็แบบซ้อมด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่ก็แบบ ก็เลยยุ่งๆแต่ว่าอันนี้คือทำงานเสร็จหมดแล้วก็เลยมาไลฟ์ ทุกคนคือหนูตลกมากเลยอะคือมันมีแบบรายการ KND ของ The Stand อะใช่ไหม คือแบบว่าคือเขาแกล้งหนูมากคือเขาตัดคลิปนึงมาเพื่อหนูเลยอะเพราะว่า คือมันตลกเกินอะคือหนูแบบ คือรั่วเกินก็เลยตัดคลิปมาเพื่อหนูว่าแบบเขาเขียนแคปชั่นว่าส่งกำลังใจให้น้องนีนี่ จะบ้า <laughs> หนูจะบ้า แต่หนูก็โอเคถ้าทุกคนชอบ ถ้าแบบทุกคนชอบใจกันหนูก็โอเค แต่มันก็ตลกจริงทุกคนคือหนูก็แบบ ไม่รู้คิดได้ไงแต่ว่าอยากไปอีก อยากไปอีกนะคะคือชวนหนูไปได้นะคะคือหนูเห็นคนดูคลิปนึงอะ 700,000 วิว ใช่คือเขาต้องชวนหนูไปอีกแล้วนะคือ คนดูเยอะขนาดนี้ต้องชวนหนูไปแล้วนะ ใน TikTok คนแบบคนดู 700,000 วิว ใช่คนด่าไปแล้ว20 <laughs> เราเล่น จริง คือหนูชอบอะสนุกดีอะไรไร้สาระหนูชอบหมายถึงว่าแบบ <laughs> อะไรที่มันแบบว่า วาไรตี้หนูชอบเล่นกงเล่นเกมอย่างเงี้ย อะไรที่มีสาระหนู ไม่ได้จริงๆ <laughs> ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ทุกคนอีก5 นาทีหนูจะไปแล้ว ได้ไหมไปแล้วได้ไหม อยากไปออกรายการตลกหกฉากค่ะ ช่ำมากเต้นกลางสนามบอล ช่ำเปียกช่ำค่ะคือตอนแรกพวกเราก็แบบภาวนาว่าแบบ ฝนตกขนาดนี้ไม่ต้องเต้นก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความสปิริตเนี่ยคือจริงๆพวกหนูก็แบบแต่งหน้าทำผมกันแล้วอะไรเงี้ยก็ คิดว่าตอนแรกอะจะไม่เต้นใช่ไหมก็เลยคิดกันว่าแบบคงไปทักทายแฟนคลับเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ จะแบบยืนถือร่มร้องเพลงเลยแต่ด้วยความที่ คือเราเสียดายที่แบบหน้าเราที่แบบแต่งมาแล้วแต่งตัวมาแล้วไงเราก็เลย ยอมแบบตากฝนเพื่อทุกคนค่ะ ใช่ คือแบบตั้งใจอยากจะเป็นเวทลุคที่ดูเซ็กซี่แต่ว่าทำไมมันเหมือนลูกหมาเปียกน้ำก็ไม่รู้ทุกคนรูปที่มันออกมามันแบบ ผมมันแบบฟุบ หนีบรีบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วไม่สวยเลยทุกคน <laughs> สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงนะคะ จริง สิ่งที่กับความเป็นจริงมันก็ไม่เหมือนกันไง แต่หนูชอบที่นั่นมากที่โอลิมปิกใช่ไหมคะคือเขาเลี้ยงข้าวดีมากแล้วก็เขาก็แบบเลี้ยงขนมดีมากๆคือพวกเราก็แบบได้แบกกลับมากินเยอะแล้วก็มาแบ่งเพื่อนๆด้วยคือขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากให้ชวนไปอีก จริง ก็ ทุกคนเดี๋ยวถ้าแบบมีโอกาสหนูจะกลับมาไลฟ์ใหม่นะ เหม็นหัวตัวเอง ใช่แล้วหนูชอบมาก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  โอเคทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ก็มันต้องทำตัวจบกับเพื่อนๆคือต้องออกกองหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามแบบ หาเวลาแบบไปช่วยเพื่อนๆอยู่ โอ้ยลูกโอ้ยใช่ไหมคือบ่นผมมันแต่ไม่ไปสระผม งงนะ อุ้ยหนูอะตื่นเต้นมากคือหนูไม่เคยเชียร์บอลใกล้ๆแบบใกล้ๆแบบนี้มาก่อนแล้วแบบหนูเพิ่งไปดูกีฬาสีไม่สิเพิ่งไปเล่นกีฬาสีมาแล้วแบบอินนะทุกคนหนูก็แบบ คือกรี๊ดฟินเกิน พี่ทุกคนหนูจะไปแล้วนะคะ <laughs> หนูโดนตามแล้วค่ะต้องมีเรื่องด่วนที่ต้อง ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย